เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอาสุผู้ทุกคน มื้อนี้ ก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วครับ มุดป่ามุดดงอีกครับเพิ่นคนหมุนป่าเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้เพิ่นว่า ทั้งภูแลนคาหรือว่าภู บ้านห้วยแง่เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเห็ด ออกเนาะครับเนาะ ผมก็บ่รู้หรอกครับ ว่ามันจังใดเป็นจังใด ได้ยินแต่เพิ่นซาเพิ่นลือเอามื้อนี้มาไกลครับ ก็ลองเบิ่งครับสิโชคสิหมานคือเพิ่นเว้าเพิ่นว่าบ่ ก็เป็นภู กว้างคักครับพี่น้อง ไปเฮา ลองเบิ่งครับลองหาเบิ่ง เมื่อวานเพิ่นพากันได้หลายครับแต่ว่ารถมาหลายๆไปจักไปทางใดเนี่ยครับ แตกกันไปครับ เพราะว่ารถมาหลาย เห็นรถเขาเจ้าหลายจักเพิ่นสิไปจอดโซนใดเนาะครับเนาะ เอาสำหรับเฮากะ ไปเบิ่งสักก่อนครับ ไปเดี๋ยวผมสิพาไปหาเลาะ เดี๋ยวคันพ่อกันสิ ไปเบิ่งน้ำกันครับ พี่น้อง เอาพี่น้องพ่อแล้ว สองไข่ อีกไข่หนึ่ง มีแต่ดินในหน่อยๆพี่น้องเอ้ยคือจังค่อยคนเคลียร์นี่แหละ พี่น้อง ในขอหลอกแค่เดียวโอ้ย หน่วยหน่อย คือบ่แตกผู้หญิงพี่นี่ขึ้นนะ นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้น ใจเย็นเด้อพี่น้องเลย พุ่นนะ นี่แหละหมองเพิ่นซาหมองเพิ่นลือ ลองเบิ่งพี่น้อง คือจังห้อยเขาเจ้าเคลียร์แล้วไหม เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เห็ดสมปีออกดอกพี่น้อง โอ้ย เพียพี่น้อง พุ้นพี่น้องอันหนึ่ง นี่พี่น้อง เห็นแล้วบาดนี้ โอ้ นี่พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ จังสี่แท้แน่เนาะ ก็บ่ได้เอาถุงมุ้งถุงหยังมา เก็บดีๆ ดอกพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ก็บ่หมานคือเพิ่น หมานจังสี่แค่แน่เว้ย หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้ว เห็นครับ เก็บพี่น้อง เก็บผู้เดียว โคกนี่ มิดอวยช่วย ให้มันดีหลาย นี่พี่น้อง เออ ว่าจังซี่แม่นเนาะ เห็นแต่ฮอยเพิ่น นี่เด้ครับพี่น้อง เพิ่นพ้อเม็ดใหญ่ๆ เพิ่น ลองเคลียร์เบิ่ง แต่ว่าคันมองออกนี่บ่ได้เคลียร์ปานใดเด้พี่น้อง เห็นหมดเนาะ ปึ๊บ นี่พี่น้องในหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง พูดนะ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งอันนี้ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งอันนี้ จังบักสังละบาดนี่ เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้อง เจ้าหนีไปทางอื่น อ๋อ จังบักสังละเฮา พี่น้อง โอเคแล้ว โอเคแล้ว ผ่าน พี่ พี่น้อง พี่ พี่น้อง อายะ โอ้ คุณครับ เคลียร์เบิ่งพี่น้อง คุณ คุณพี่น้อง ฮะ ของแท้ละบาดนี่ ถืกมองแล้วเฮา ฮะ โอเค ฮะ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว คุณครับ หมานแล้ว หมานแล้ว โอ้ ผมก็แฮงพาพี่พาน้องหมุนหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย หอกระฟุก หอกระพ้อหม่องเห็ดเผาะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ พี่ครับ โอ้ จังเลยครับคุณ ของแท้แล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ยังพอดีครับ โอ้ เอาอุ้มเดียวนี่พี่น้อง โอ้ หาวนไปวนมาอยู่นี่แหละ ค่อยๆหาพี่น้องเอ้ย ตัวหมุมมันออกคาๆกินได้พี่น้อง เบิ่งดูพุ่น พุ่นพี่น้อง อันนี้จีน้อยมัน พี่น้อง พี่น้อง เปิดใบไม้ออกเห็นรถ โอ้ย แต่สะออนพี่น้องเอ้ย เอา หมานแล้ว เฮามื้อนี้หมานแล้ว พาพี่พาน้องหมุนถึงหม่องแล้ว เฮามื้อนี้ หมานแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ได้หมาน นี่พี่น้อง ค่อยเปิดไปพี่น้อง เอาละ เอามื้อนี้บ่ผิดหวังแล้วพี่น้อง พี่น้อง โอ้ หน่วยบักใหญ่ พี่พ่อข่อยเอ้ย พุ่น ปาดไข่ห่าน เจ๋วจริง ผมเห็นอยู่หม่องนึง นี่พี่น้อง แม่นพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง วนเวียนอยู่หม่องนี้ละ พี่น้อง โอ้ย เพียพี่น้อง โอเคแล้ว ฮะ ผม นี่ พี่น้อง หน่วยหน่อยอยู่ ฟ้าวเอามัน ฮู้หม่องแล้วพี่น้อง เจ้าไก่เบิด พี่น้อง โอ้ ขย้อนมันแพงพี่น้องเลย โลละ 500-600 โอ้ย หายากพี่น้อง มันบ่ใช่ว่าสิขึ้นโคโมเคเมคือเห็ดหน้าแหล่เห็ดละโงกเด้ครับ ตาบ่ดีอีหลี บ่ได้กินอีหลี หาบ่เป็นนี่บ่รู้เรื่องเลยครับ ผมนี่ โอ้ย ตัวที่หาพ้อ ผมยังงงอยู่ เจ้าหาจั่งใดว่าซั่น บ่ค่อยได้หาเห็ดเผาะพี่น้อง อันนี้อยากมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้อง สู่พี่สู่น้องเบิ่ง วิถีชีวิต อ๋อ ได้กำหนึ่งแล้วพี่น้อง โอเคแล้ว ผ่านแล้วมื้อนี้ เมียบ่จ่มแล้ว ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกะ โอ้ มีแฮงแล้วครับ คันออกจั่งซี้เนาะ ไปเคลียร์เล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันออกอยู่ไง คุณไหม เห็นบ่พี่น้อง คุณ นั่น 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 เห็นบ่ โอ้ย เขาเอาซ้อนเจ้าของเอาทัพพี เอา โอ้ย พี่น้อง ขึ้นพูยูพี่นี่อยู่พุ้นนะ โอ้ พี่น้อง ขึ้นจากหินบ่ได้ โอ้ ไปอยู่ในพุ้นเว้ย พุ้นกำลังสิขึ้นพี่น้อง พุ้นนะ ถมไว้ โอ้โห พี่น้อง เปิดใบไม้ออกก็เห็นเลย หม่องมันเกิด ผู้ลูพี่ลีขึ้นหมด เอาพี่น้อง มาบ่มีคน มีคนอยู่ตัวนี้ มันหน่วยใหญ่ๆ มักอยู่ก้อนเดียวเด้อพี่น้อง บาด โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้อง หมากใหญ่ๆ เด้อบาด อีกหน่วยหนึ่ง กำลังขึ้น หน่อยๆ กำลังขึ้นหลาย พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ไงเอา นี่เนาะ เอาหมูอุ้มเดียวกันเนี่ยนี่ อยู่เลาะๆ นี่แหละ พี่น้อง มุ้ยน้อยก็กำลังหลาย กำลังเกิด กำลังใหญ่ก็มี น้อยน้อยๆ พี่น้อง ปีมัน ยุงก็หลายหลาย ผมว่าหม่องนี้สิบ่ค่อยมีคนมากวนครับ เพราะว่าฮอยเคลียร์สิบ่ทันได้ยิงแหม ลอยอีกแล้วพี่น้อง แม่นเบิดแล้วครับนี่ เห็ดกำลังสิขึ้น พี่น้อง พี่น้อง ดอกกำลังงามๆ กำลังสิสอดดิน ผมบ่ไปทางใดหรอก วนๆ เวียนๆ อยู่แต่หม่องเก่านี่ครับ บ่ต้องย่างไกลพี่น้อง โอ้ย ดีใจเด้มื้อนี้ เปิดใบไม้ออกขาวโพไปแหว่รถ ถือมองมันเกิดเนาะพี่น้อง เนาะ เนาะ เปิดใบไม้ออกเฮ้ย เขาอักลากอักลากได้เทละสี่หาก้อนข้าวเดียวคนเดียวพี่น้องเลย เสียงคนเงียบแล้วพี่น้อง เจ้าคือที่ได้เห็ดเสียงเงียบเงียบ มันได้ยินเสียงเอื้อนกันอยู่ มันเอา ทางนี้บ่บุ โอ้ย หาพอได้ถ่ายคลิปซื่อๆดอก เนาะ พี่น้องพุ่น ครับ แม่น เห็นเขาเจ้าลงคือจังอันนี้เดี๋ยวเลยมาหาถ่ายให้เพิ่น ลงคลิปโอ้ พ่อตาพี่น้อง ไปพ่อตาได้บ่ โอ้ เราก็พอได้อยู่พี่น้อง <laughs> เออย่างเลาะไปเลาะมาอยู่นี่แหละ ครับ เอาพี่น้องเอา หลังจากกินเขาวแล้ว <laughs> ครับ พ่อตาอยู่บ้านใด โอ้ โนนสีทอง ผมพุ่นน่ะอยู่อัน ทางอันบ้านเจียงพุ่นครับ ครับ เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เห็นเขาเจ้าขนไปคักโพด พี่น้อง กำลังออกพุ่นน่ะ ผู้โยพี่เยขึ้นพุ่น โอ้ ได้หม่องบ่อนนะ ส่ำนี้ก็สิมีแฮงอยู่ดอกพี่น้อง เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ เมื่อยแล้ว ก็พอได้แกงพี่น้อง เนาะ พอได้แกง ได้อยู่ดอกเครื่องโล สิลองไปมื้อใหม่พุ่นละครับ บัดนี้ หาอย่างใดก็พบพ้อกันใหม่ ติดตามกันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามหน่อยเด้อครับ เปิ้นคนบูป่าเนาะครับเนาะ นั่งไปนั่งมาเห็นต้นผักหวานพี่น้อง <laughs> พุ่น ต้นหนึ่ง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย